สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะจ๊ะมาพบกันอีกแล้ววันนี้พี่ก็จะมาติวข้อสอบเข้าม.1 วิชาคณิตศาสตร์100 plus
ข้อที่เท่าไหร่
วันนี้มาข้อที่ 16โจทย์เห็นแล้วก็ รู้สึกท้อดังนั้นพี่จะให้น้องอ่านให้ฟัง <laughs> อ่านโจทย์ข้อ 16 ให้พี่ฟังหน่อยเร็ว
โอ้โห
เดินทางจาก
แกที่ออกเดิน
โอ้โห ดีมาก
แก
เอาดีๆ เร็วๆ
ออกจาก
เอาเป็นว่าอ่านเองดีกว่าเนาะ ดูสภาพแล้ว
โอเค
อ่ะพี่อ่านเองแล้วกัน ไม่น่ารอด อ่ะข้อ 16 ข้อ 16 เขาบอกว่า คุณพ่อเดินทางจากสถานีขนส่งสายใต้กรุงเทพมหานครโดยรถบัสโดยสารเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2566 เวลา 22.40 ถึงท่าเรือทุ่งมะขามน้อยจังหวัดชุมพรวันที่ 30 ธันวาคม 2566 เวลา 6 โมงครึ่งและรอต่อเรือในช่วงเวลา 6 โมงครึ่งถึง 7 โมง 20 หลังจากนั้นโดยสารเรือเฟอร์รี่ไปถึงท่าเรือดอนสักจังหวัดสุราษฎร์เวลา 14.10 และเดินทางโดยรถยนต์โดยสารไปยังเกาะสมุยอีก 1 ชั่วโมงครึ่งและใช้เวลาทำธุระอีก 2 ชั่วโมงจึงเดินทางกลับด้วยวิธีการเดิมและใช้เวลาเท่าเดิมแต่ไม่ต้องเสียเวลาต่อเรือ แล้วคุณพ่อจะเดินทางถึงสถานีขนส่งสายใต้กรุงเทพมหานครในเวลาในวันและเวลาใด โอเค อันเนี้ยโจทย์ดูยาวก็จริงแต่ว่าวิธีคิดเนี่ยแค่ถ้าน้องถนัดในเรื่องของการบวกของเวลาเนาะบวกของเวลาไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ไม่ยาก
เริ่มจาก
อ่ะเรามาเริ่มจากการเขียนก่อนนะเพราะมันยาวเราต้องค่อยๆเขียนไปทีละประโยคว่าสิ่งที่โจทย์ให้มาให้อะไรมาบ้างอ่ะมาเริ่มกันอันนี้เขาพูดถึงมีขาไปกับขากลับเนาะพี่จะเริ่มเขียนที่ขาไปก่อน ขาไปเขาเริ่มที่
22.40
เราจะเขียนรายละเอียดไปด้วยเพราะว่าโจทย์คำตอบมันเป็นวันกับเวลาเนาะ อยู่ที่กรุงเทพ29 ธันวา เวลา 22.40 เนาะอ่ะแล้วก็เดินทางต่อไปที่ชุมพร
ท่าเรือชุมพร
ใช่ท่าเรือชุมพร ท่าเรือชุมพร วันไหนวันที่ 30กี่โมง
6:30
แสดงว่าจากอันเนี้ยจาก 4 ทุ่ม 40 วันที่ 29 ไป 6 โมงครึ่งเนี่ยเขาใช้เวลาเท่าไหร่
เท่าไหร่ตอบ
ใช้เวลา
1 ชั่วโมง2 วินะ ใช้เวลาเท่าไหร่จ๊ะ
เท่าไหร่
ใช้เวลา
2 นาที
50 นาที
7 ชั่วโมง 50
7 ชั่วโมง 50
7 ชั่วโมง
โอ้เดี๋ยวจะแพนกล้องไปให้ดู
50 นาที
อย่าเลย
<laughs> มันจะดีหรอ
โดยเฉพาะคนโฮมเลส
พี่ปิดม่านแล้วพี่
โดยเฉพาะโฮเบร
ต่อไปเขาเดินทางต่อ และรอต่อเรือมีการรอต่อเรือ กี่โมงถึงกี่โมง
ต่อเรือ
6:30 ถึง
6:30 ถึง7:30
7:20
7:20ผิดตั้งแต่การอ่านโจทย์ แสดงว่าใช้เวลารอเนี่ย กี่นาที
50 นาที
อืม
พี่ตาเก่งมากเลย
ทำไมน้องๆไม่ตอบจ้าอุ้ยตั้งใจเรียนเหลือเกิน
ตอบครับ
ส
ผมตอบุ
ดๆ
เนี่ยแม่พ่อแม่จะเห็นว่าเราตั้งใจเรียน
<laughs> ต่อไป ไปเกาะสมุย
15.40
ใช้เวลา
ใช้เวลา 15.40
เวลาเท่าไหร่แล้วไปถึงนู่นบ่าย 2:10 ใช่ไหม
อ๋อโทษมันต่อมันอันนึงก่อน <laughs> อ่านข้ามประโยคไป
บ่าย 2:10 นาที
มันเป็นนี่ก่อนใช่ไหม
พี่ลืมท่าเรือสุราษฎร์เหรอ
ใช่พี่ลืมท่าเรือสุราษฎร์ ทำไมน้องๆไม่ดูให้พี่แล้ว <laughs> เราต้องช่วยกันตอบนะ
ตอบ
ทักได้นะคะเกิดพี่เขียนข้ามขั้นตอนไปอ่ะท่าเรือ
แต่พี่เก็บ
ท่าเรือดอนสาว
สุราษฎร์ก่อนนะ ใช่
นั่นแหละจังหวัดสุราษฎร์ ไปถึงตรงนั้นตอนบ่าย 2:10
14.10 ดังนั้นจาก 7:20 ไป อันนี้คือ
เป็นเวลาเท่าไหร่ตอบ
7:20
กี่ชั่วโมงกี่นาที
ใช้เวลา6
6 ชั่วโมง 50 นาที
ชั่วโมง 50 นาที
ต้อง
6 ชั่วโมง
ขอบคุณมากนะที่มีคนตอบ เขาว่าพวกที่ไม่ตอบคืออะไร
โอ้
ได้จดไว้ไหม
ไป
ต่อไปไป
ตอบแล้ว
เกาะสมุย ใช้เวลาเดินทาง
15.4
อันนี้เขาบอก
1 ชั่วโมงครึ่ง
0
1 ชั่วโมงครึ่ง
1 ชั่วโมง 30
ซึ่งเป็นเวลากี่โมง
บวกเวลาเป็นเท่าไหร่ตอบ เป็นเท่าไหร่จ๊ะ
15.40
เป็น 15.40
40
ต่อไปใช้เวลาทำธุระทำธุระ
ทำธุระอีก2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง ซึ่งเสร็จธุระคือกี่โมงเอ่ย
คือ 17.40 5 โมง
เราทำธุระเสร็จแล้ว แล้วโจทย์เขาก็บอกว่า เดินทางกลับด้วยวิธีการเดิมใช้เวลาเท่าเดิมแต่ไม่เสียเวลารอต่อเรือคุณพ่อจะเดินทางถึงสถานีขนส่งสายใต้กรุงเทพในวันและเวลาใดแสดงว่าเราต้องมีขากลับด้วยนั่นเอง ขากลับเขาไม่ต้องเสียอะไรบ้าง
เสียค่าต่อเรือ
ต่อเรือ มันเลื่อนเมื่อกี้มันเลื่อนตอนนี้ ใช่
ก็ลบออกไป 3 ชั่วโมง
แป๊บนึงนะ
30 นาที
ไม่ต้องรอต่อเรือไม่ต้องทำธุระก็คือ2ชั่วโมง50ส่วนตรงนี้คือเราไม่ต้องเสียในการขากลับเนาะขากลับเสียอะไรบ้างเสียกลับไปเกาะสมุยใช้เวลา1ชั่วโมง30ไปท่าเรือสุราษฎร์กลับไป6ชั่วโมง50และสุดท้ายจากชุมพรไปถึงกรุงเทพก็คือ7ชั่วโมง50ขากลับเราเอาก้อนเนี้ยมารวมกัน
เอา
ก็คือใช้เวลากี่ชั่วโมงกี่นาทีในการกลับไปถึงกรุงเทพเอ่ย
ใช้เวลา
ถ้าเกิดใครบวกชั่วโมงไม่เป็นบวกยังไงบวกให้พี่หน่อย
ครบ60แล้วให้ครบ 24
6 บวก 1
อันนี้เราบวกจำนวนชั่วโมงก่อนเนาะ อาจจะบวกจำนวนชั่วโมงก่อนก็ได้เพราะว่าเวลาบวกเลขปกติเราบวกที่เต็ม100เนาะแต่ในเรื่องของเวลามันจะเต็มที่60ดังนั้นเราบวกชั่วโมงก่อน1บวก6บวก7ก็กลายเป็น14ชั่วโมง30นาทีกับ50นาทีรวมกันได้เป็น
80
80นาทีนี่คือกี่ชั่วโมงกี่นาที
20 นาที
1ชั่วโมง20เอา1ชั่วโมงนี้ไปรวมกับ14เมื่อกี้ก่อนก็ได้เป็น15ชั่วโมง เราเหลือก้อน20นาทีอันนี้20นาทีอันนี้ บวกกับ50อันนี้ที่เหลือ เท่ากับ70 70นาทีเท่ากับกี่ชั่วโมงกี่นาที
1 ชั่วโมง 10 นาที
1ชั่วโมง10นาทีนี้รวมกับ15ชั่วโมงที่เราบอกเมื่อกี้ก็เป็น16ชั่วโมง10นาทีแสดงว่าขากลับเนี่ยเราใช้เวลา16ชั่วโมง10นาที กลับไปดูที่ตรงขาไปเนาะขาไปเราเสร็จธุระที่ 5:40 วันอะไรวันที่เท่าไหร่
วันที่ 30
30นะ ดังนั้นจากวันที่30เนี่ย 5:40 บวกไปอีก16ชั่วโมง10นาทีคือเป็นวันที่เท่าไหร่เวลาไหน
31
แน่นอน31เวลากี่โมง
1บวกไปให้ครบ24
เราจะเปลี่ยนวันเนาะบวกไปให้ครบ24บวกเท่าไหร่6ชั่วโมงไหม เพราะบวก7มันจะกลายเป็น24แต่มันมี40นาทีต้องเป็นบวก6ชั่วโมง20แล้วกลายเป็นเที่ยงคืนของวันที่31แสดงว่าก้อน6ชั่วโมง20นาทีเนี้ยห่างมาจาก16ชั่วโมงนี้
เหลือ9 ชั่วโมง50
แสดงว่าเหลือ9ชั่วโมง50ดังนั้นจากเที่ยงคืนเนี่ยบวกไปอีก9ชั่วโมง50
ก็เป็นวันที่ 31
วันที่31 เดือน12
เวลา9:50
9:50นั่นเองดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ
หนึ่ง
1เย่ ยากไหม
ไม่ยากเลย
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากง่ายที่สุด
ยากมาก
<laughs> โอเคไว้เจอกันข้อหน้านะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย